เคยทอดของนะไม่ยากหรอก
ค่ะ
แต่ถ้าคนทอดของไม่เป็นเลยเนี่ยยาก
อืมพี่ยาเข้าใจง่ายมาก
แค่รู้แค่นั้นแหละว่าวิธีการใช้งานมันคืออะไร
อ๋อค่ะ เป็นคนเข้าใจง่ายถ้าหนูคิดว่าพี่ลงไม่รู้เรื่องใช่ค่ะ
ยาก แล้วมันไม่ร้อนด้วย ถ้าทอดกับเนี่ยร้อน
อยู่ร้อนมากร้อนมากเข้าใจ
มันจะเพลีย อันนี้มันไม่เพลีย
ช่วยช่วยค่ะ
เออคนทอดอะสบายเลยแหละ
อืมทอดแล้วไม่ร้อนแก๊สนะ
ทอดไม่เหนื่อยนะ
พี่ใช้
แค่แค่ถังเดียวทอดได้ตั้ง
ลูกค้าหนูสามวันถังเดียวใช้สามวัน
แต่ถ้าแต่ถ้าเราทอดอย่างเงี้ยนะนู่นน่ะสามสี่ถังน่ะถังเดียวเลยแล้วความร้อนมันควบคุมได้ ครับ
พี่ยาโอเคเนาะ คุ้มเนาะ
เดือนเดียวก็ได้ทุนคืนแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยอย่างน้ำมันเนี่ยเราอย่าไปขี้เหนียวถ้าเราจะทอดกระทะ
ถูกค่ะ
ถ้าขี้เหนียวน้ำมันนะทอดไม่คุ้ม
หนูเจอลูกติมากเลยบางคนไม่กล้าใส่น้ำมันมันมันเยอะเกินของพี่
ใส่ไปเลยน้ำมันยิ่งเยอะมันยิ่งทอดง่าย
โอเค
เพราะวันวันหนึ่งเราใช้น้ำมันเยอะอยู่แล้ว เนี่ยปล่อยมันเดี๋ยวมันก็เหลือง ก็คือไฟ
ประมาณยี่สิบนาทีเท่ากัน
เนี่ยเดี๋ยวพอมันถึงร้อยหกสิบห้าแล้วมันก็จะเหลืองพอดี ไม่ยากง่ายตาย